สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ สูตรพอกหน้าสูตรลดฝ้าแบบง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 หรือกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารคาเฟอีนนะคะ เขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ ในส่วนของผงทานาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะทุกคน กะเอาตามใบหน้าเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่ม ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ทุกคน หรือกะเอาปริมาณที่เราทำเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ให้เราค่อยๆตะล่อมนะคะ เพราะว่าทานาคา ผงทานาคาเขาจะละเอียดมากๆเลยนะคะ ก็จะกระเด็นกระดอนนะคะ ทุกคน เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้ข้นมากกว่านี้ให้เราเติมผงทานาคาไปได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคน มีแปรง ใช้แปรง ใครไม่มีก็ล้างช้อนเลยนะคะ ล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จนะคะ อันนี้คือหน้าสดนะคะ ส่วนตัวไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทาลิปอย่างเดียวนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคน ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ